น้องนนท์ครับงานวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็เพิ่งเปิด flagship store แห่งใหม่ของ JaspAl นะครับก็มีทุกอย่างครบถ้วนมากๆนะครับแล้วก็ดีไซน์ก็สวยมากๆเลยขนาดตัวดีไซเนอร์ที่เป็นออกแบบข้างในก็บินมาวันนี้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นเกียรติมากๆครับ
ได้เดินชมแล้วชอบตรงไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบอะไร ชอบ
ส่วนตัวผมจะชอบ Home and Lifestyle ครับเพราะว่ามันแปลกใหม่ดีเพราะว่าเวลานึกถึง JaspAl เราก็จะนึกถึงเสื้อผ้าเนาะแต่พอมันมีโซนใหม่มาด้วยมันก็เลยมันโดดเด่นสำหรับเราครับผม
ดีไซน์เราดีไซน์แบบว่าเป็นที่เราชื่นชอบเลยไหมคะ
อะไรนะครับ
หมายถึงว่าดีไซน์ที่เราชื่นชอบเลยไหม
เป็นดีไซน์ที่เราชื่นชอบเลยไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับอย่าง
เออ โซนใหม่เป็นโซน home แล้วนะใช่ปะ
Home and Lifestyle ครับก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับผม
อ่า อ่ะก็เรียกว่าใครชอบอะไรก็มาดูที่ JaspAl ได้
ใช่ครับใครชอบอะไรถ้าเสื้อผ้าของ JaspAl ก็แน่นอนนะครับคุณภาพอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใครที่กำลังหาของตกแต่งบ้านนะครับน่ารักน่ารักหรือว่ามีสไตล์นะครับก็อย่าลืมมาที่ JaspAl นะ
เมื่อกี้ไปเดินดูมีเล็งๆอะไรไว้บ้างไหมคะ
จ้า
ก็จะมีหมอนครับแล้วก็
หมอนเหรอ
ใช้เองใช้เองใช้เอง
ใช่
ใช้เองหรือซื้อไปให้ใครคะ
ใช่เองใช่เอง ถ้า
หมอนคู่ป่ะ
ถ้า <laughs> ถ้าซื้อไปให้น่าจะซื้อจานไปให้ครับผม
เออทำไมอะทำไมอะทำไม
ทำไมเป็นจานนะคะ
อะไรนะครับ
ใส่ใจ
ผมไม่มีมุกใดๆนะ
นึกว่าเอาใจเสิร์ฟใจจาน
เขาชอบจาน
พี่เขาชอบ
เออ
อ่าครับผม
จาน
พี่เขาชอบจาน
ใช่ใช่ครับลายน่ารักน่ารักครับผม
อ๋อแสดงว่าดูไว้ให้แล้วด้วยใช่ไหมคะของขวัญวันนี้
ครับผมใช่ครับ
อ่ะน้องนนท์เมื่อวานแม่แอฟให้สัมภาษณ์ครั้งแรกมีโอกาส
ครับผม
ได้ฟังไหมคะ
ได้เข้าไปชมด้วยเนาะ
เขา
<laughs>
เห็นเขามาชมไลฟ์สด
มีคนเห็นนะมี
เออโป๊ะ
โป๊ะ
คนเห็น
นะเออ
มีคนเห็นนะ
โป๊ะเลย
เราดูตั้งแต่แรกเลยไหมคะนนท์
ครับผม อะไรนะครับ
ดูตั้งแต่แรกเลยไหมคะ
รู้ตั้งแต่แรกไหม
หมายถึงว่าดูตั้งแต่
อ๋อ อ๋อเราเข้าไปดูตอนกลางๆแล้วครับแต่ว่า
อ่า
ก็พอเสร็จปุ๊บเราก็กลับไปดูตั้งแต่แรกใหม่
อ่า
ครับผม
อ๋อ
ตอนดูแล้วหน้าเป็นยังไงคะยิ้มแบบฟินไหม
ใช่ ก็นิดนิดนึงครับนิดนึงครับ
ยิ้มอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้คือเราตั้งใจ
ยิ้มอย่างนี้แหละครับผม
อันนี้คือเราตั้งใจอยากดูไลฟ์สดเลยใช่ไหมฟังแบบ real time เลยใช่ไหมคะ
คือสุดท้ายแล้ว เรามีคุยกันก่อนไปนะแต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้ดูรายละเอียดหรอกว่าจริงๆแล้วทุกคำพูดของพี่เขาจะเป็นยังไงบ้างเราก็คือเรามันไม่ควรจะมีสคริปต์เนาะอะไรแบบเนี้ยเออเราก็แต่เราแค่อยากเข้าไปดูเฉยๆแล้วก็อยากรู้ว่าเออพี่ก็ตอบยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
เผลอยิ้มไปกี่ที
อยากรู้
อะไรนะครับ
เผยยิ้มไม่กี่ที
เผลอยิ้มไปกี่ที
อ๋อตลอดคลิปครับผม
เออ
ดูกี่รอบคะนนท์ดูกี่รอบ
อ๋อรอบเดียวก็พอแล้ว
จริงๆก่อนที่เราจะเข้าไปดูหรือว่าจะรู้ว่าพี่แอฟจะสัมเราตื่นเต้นไหมว่าเขาจะตอบว่าอะไรยังไงบ้าง
ผมไม่ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้เนาะพี่แอฟเวลาเขาจะตอบอะไรเขาค่อนข้าง
เออ
เขาค่อนข้างเก่ง
ค่ะ
ในการตอบสัมภาษณ์อยู่แล้วครับก็เลยไม่ได้ห่วงแล้วว่าประสบการณ์พี่เขาเยอะกว่าผมอีกครับ
เออ เอออย่างมีช่วงหนึ่งที่พี่แอฟเขาให้สัมภาษณ์ว่าตอนที่หนูบอกว่าเรื่องติดจรวดอะไรเงี้ยเขาบอก
แล้ว
ครับ
เขาก็แอบกรี๊ดเหมือนกัน
ก็อย่างที่ผมบอกถ้าเกิดพี่ๆทุกคนก็น่าจะเห็นว่าผมก็พูดไปแต่ว่าก็ยังไม่ได้บอกพี่เขาหรอกว่าผมจะพูดอะไรยังไงครับผม
อ่า เออเออหลังไมค์หลังจากวันนั้นที่น้องนนท์พูดคำว่าติดจรวดไปพี่แอฟเขามาแซวอะไรหลังจาก
แล้ว
เขาไม่ได้แซวเขาไม่ได้แซวครับ
เออเออ
แล้วมีคำพูดไหนของพี่แอฟเมื่อวานที่มันทำให้เรากรี๊ดเหมือนแอฟบ้าง
ผมคือ กรี๊ดเหรอครับ
ที่ฟังแล้วแบบแอบกรี๊ดในใจ ยิ้ม
ผมว่าไม่นะครับเพราะว่าพี่เขาตอบค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่มากๆเนาะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ผมเข้าใจอยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นคือเหมือนกับพอหมายถึงชีวิตเรานะทั้งสองคนก็จะมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบกันทั้งคู่นะครับมันจะ กว่าจะไปถึงคำว่าแฟนเนี่ยอย่างที่พี่เขาบอกเลยมันอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงเพราะว่ามันมีเรื่องหลายอย่างที่ต้องคิดให้รอบคอบเยอะๆนะครับ
เรื่องถอดเสื้อเขินไหมเรื่องถอดเสื้อ
เขินนิดหน่อยครับเขินนิดหน่อยเขินนิดหน่อย
เออ
ก็ครับผม ย้อนกลับไปดูสัมภาษณ์ตัวเองไหมมีบ้างมีบ้างครับเพราะว่ากลัวว่าเอ๊ะเราพูดอะไรไม่รู้เรื่องหรือเปล่าอะไรครับผม
แต่เรื่องติดจรวดแม่เขาบอกว่าน่ารักดีนะแต่ว่าจะจริงๆแล้วมันก็ต้องใช้เวลาอยู่ดีใช่ไหมนนท์
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับแต่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับผม
เขาบอกรอเวลาที่เหมาะสม
รอเวลาที่เหมาะสมรอเวลาที่เหมาะสม
เหมาะสม
อะไรนะครับ ไม่รู้แล้วครับ
แล้วเราพูดถึงความสัมพันธ์จนถึงตอนเนี้ยค่ะเราแบบรู้สึกว่ามันคืบหน้าไปยังไงบ้างแล้วจากวันที่ตัดสินใจคุยกันคบกัน
ครับ ก็ยังเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับเพราะอย่างที่พี่เขาบอกเนาะคือ เราเริ่มจากการคุยเป็นเพื่อนร่วมงานมานะครับแล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมาเป็นปีกว่าอย่างเงี้ยครับจน ปีกว่าเนี่ยก็คือเพิ่งจะอย่างที่ผมให้สัมภาษณ์คราวที่แล้วก็เพิ่งจะตกลงชอบพอกันทั้งสองคนนะครับผมแล้วก็มันก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงคือผมเข้าใจแหละว่ามันเป็นยุคที่แบบอะไรก็เร็วไปหมดเนาะแต่ผมแค่รู้สึกว่า ความสัมพันธ์คนเราอ่ะมันไม่ว่าจะยุคไหนอะครับถ้าจะให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมันก็ต้องใช้เวลานะครับ
แต่ว่าเราก็รอได้ใช่ไหมคะ
ผมอะรอได้ แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนาน
อ่า แล้วเราจะเร่งยังไงฮะเราจะเร่งฝีพายยังไงคะจะเร่งฝีพายยังไงถ้าเกิดไม่อยากให้พี่เขารอนาน
อะไรนะครับ โอ้มันตอบยากอะพี่ <laughs> มันมีปัจจัยในชีวิตหลายอย่างมากๆเลยที่เราต้องมันต้องให้ชัวร์จริงๆครับผม
เออ จ้ะ
แสดงว่าเรามี plan ในใจไว้แล้วหรือเปล่าคะแบบนี้
แผนในใจอย่างเช่น
plan ในใจแบบอยากจะ
จะขอ
เป๊ะเลยอยากจะขอเป็นแฟนเลยหรือเปล่า
โอ้เป๊ะเป๊ะอาจจะไม่มีเป๊ะหรอกครับพี่มันต้องยืดหยุ่นเนาะเรื่องพวกนี้
แต่ว่าไม่นานเกินรอ
ไม่นานเกินรอเหรอก็ต้องแล้วแต่พี่เขาครับแล้วแต่พี่เขา
อย่างการเข้าไปคอมเมนต์แซวใต้ภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นหนึ่งในวิธีการของเราไหม
ครับ ก็ครับผมก็หยดลงทุกๆวัน
อ่ะ ตอนนี้ทุกคนอ่ะเฝ้ารอว่าเวลาลงรูปกันแล้วเราสองคนจะเม้นอะไรกันอะไรอย่างเงี้
แต่
ครับผม
ยเออ
ครับผมก็ เท่าที่เราคิดออกแล้วกันคือเราก็ไม่ได้อยากไป คือบางทีผมก็กลัวนะครับกลัวในแง่ที่ว่า ไม่รู้ทำไปเยอะๆแล้วมันจะเป็นการกดดันอะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมก็จะเอาเท่าที่โอเคแล้วกันครับ
แสดงว่าเรายังมีความเกรงใจ แอฟอยู่
แน่นอนครับแน่นอนครับคือต่อให้วันหนึ่งจะคบกันเป็นแฟนแต่งงานกันไปแล้วสุดท้ายผมว่ามันก็ต้องยังมีความเกรงใจอะไรกันบางอย่างอยู่
แววแววแวว
คิดยังไงบ้าง <laughs> ก็เดี๋ยวจะไม่ค่อยถอดแล้วนะครับผม
ถอดได้ค่ะถอดได้
เอาเอา
เขาห่วงเหรอ
อะไรนะอะไรนะครับ
แม่บอกถอดได้
อ๋อแล้วแต่ผมครับครับครับก็แต่จะเบาเบาลงแต่จะเบาลงครับ ครับ
นนท์อย่างการไปเปิดตัวกับเพื่อนๆของพี่แอฟเป็นยังไงบ้างคะเออเขาแซวไหมไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโบ
โอ้ทุกคนน่ารักมากครับแล้วก็
เปิด คำถามเดียวค่ะ
เหมือนเพื่อนๆของพี่แอฟเขาจะแซวพี่แอฟไปแล้วแหละ <laughs> เวลาเจอผมก็จะเพิ่งเคยเจอกับผมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้สามารถพูดแบบโอ้โหอะไรได้ทุกอย่าง แต่ว่าเรารู้สึกว่าพี่ๆเขาน่ารักมากๆครับ
ตอนเนี้ยคู่เราเวลาทำอะไรก็จะโดนจับตามองเป็นพิเศษเลยค่ะมันทำให้เราเกรงหรือทำให้เราแบบว่าต้องระวังอะไรมากเป็นพิเศษเลยไหมคะตอนนี้
ครับ ส่วนตัวผมไม่ได้ระวังอะไรเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเรามีแต่ความบริสุทธิ์ใจให้ทุกๆคนได้เห็นนะครับแล้วก็ไม่ได้คิดจะ ไม่ได้คิดจะสร้างกระแสเพื่ออะไรเพราะถ้าเกิดอยากจะสร้างกระแสจริงๆผมรอให้ละครออนจบก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันใช่ครับ
ก็คือทุกอย่างทำตามความรู้สึก
ครับผม
มาจากใจล้วนๆเนาะ
ใจล้วนๆครับผม
รู้สึกว่าตัวเองคลั่งรักขึ้นไหมนนท์
ได้
รู้สึกว่าตัวเองคลั่งรักขึ้นไหม
เจมคำถามเดียว
ครับครับครับ
รู้สึกว่าตัวเองคลั่งรักขึ้นไหม
ครับ
คำถามเดียวเองนนกุลจ๋าได้เช็ค
ครับ
feedback ไหมหลังจากที่ต่างคนต่างเปิดตัวกันนั่นแหละนะอ่ะได้เช็ค
ครับผม
feedback ไหมว่าแบบมีคนเชียร์คนไม่เห็นด้วยคนสนับสนุนคน support ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆไม่ได้ตั้งใจเช็คครับแต่ก็มีให้เห็นมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับแล้วก็แต่ที่เราจะโฟกัสก็คือคนรอบข้างคนในชีวิตจริงๆเรามากกว่าครับผมอย่างเช่นเพื่อนพี่เขาหรือว่าคนเพื่อนๆผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่า
ขอบคุณนะคะ